น้องนับตัง ลูกหยกมงคล อายุ 2 ปี 5 เดือนเต็มจ้า ฟันหลอสองซี่ เฮาสิได้ฮู้ว่า ควายอายุ 2 ปี 5 เดือนนี่ ฟันหลอจ้า ฟันโลนสองซี่ ทั้งหน้า เล่มทั้งหน้าสองซี่โลนแล้วก็สิมีฟันแท้เริ่มโผล่จ้า เริ่มโผล่ออกมาน้อยๆ แล้วเห็นหน่อยๆ อยู่ในปากเขา นั่นฟันแท้เริ่มขึ้นมาน้อยๆ นะ นี่คือควาย 2 ปี 5 เดือนจ้า เพราะว่าเบิ่งในใบเกิดเขาแล้ว ควายตัวนี้เป็นลูกหยกมงคลจ้า ชื่อน้องนับตัง ตอนนี้เขาท้องได้ 6 เดือนกว่าแล้วจ้า เพราะว่าพอแต่ควายน้อยเป็นสัด ดงทองฟาร์มก็เอาไปผสมเลยจ้า บ่ได้รอให้แขวโลนจั่งผสมเนาะจ้า คือว่าผสมเลย เขาได้ 2 ปี 5 เดือน ฟันหลอสองเล่ม ฟันน้ำนมสองเล่มทั้งหน้าโลนจ้า เฮาสิได้ศึกษาว่า ควายฟันโลนตอนจักปีจักปีเนาะจ้า ตอนจักปีจักเดือน อันนี้ก็คือเขาควาย 2 ปี 5 เดือนจ้า เขาก็ยาวเติบอยู่ เขามีบัก เขามีลุบๆ เป็นสี่เหลี่ยม นี่คือควาย 2 ปี 5 เดือน ฟันหลอสองซี่ ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้าว่า อัปเดตให้เบิ่งว่าควาย 2 ปี 5 เดือนฟันหลอ สิได้เป็นความรู้ว่า ฟันน้ำนมโลนตอนจักปี เพราะว่าดงทองฟาร์มกับมือใหม่ก็เริ่มสังเกตเริ่มเรียนรู้ควายเจ้าของจ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละจ้า